สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอเจ๊เคยทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะยูโร
Okay.
สองพันยี่สิบ แน่ฟอร์มเจ๊ดำนี่ฮอตเหลือเกินโอเคติดต่อกันมาเต็มๆเลย ห้าหก วัน เจ็ด วันก็ไปแล้วอ่ะก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์นะก็อย่าลืมเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆเลยนะจ๊ะเอาวันนี้หยิบมาหนึ่งคู่เดี๋ยวมาดูว่าเป็นคู่ไหนนะ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอดบอลรองสนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่แอดบอลรอง เอาล่ะวันนี้ตีสองตรงยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มในกรุ๊ป ดี นั่นเองนะทีมชาติอังกฤษโอ้จะทำดาร์บี้แมตช์ดวลกับทัพตาตั้นอย่างสกอตแลนด์นั่นเองนะอังกฤษนัดแรกเปิดสนามเนี่ยก็ชนะโครเอเชียมา หนึ่งศูนย์ ส่วนสกอตแพ้สาธารณรัฐเช็กมา ศูนย์ต่อสอง นะเรียกว่าฟอร์มต่างกันเลยนะ คู่นี้สิบนัดล่าสุดที่เจอกันสกอตชนะสองเสมอสองแพ้อังกฤษไปหกเกมนั่นเองนะจ๊ะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะอังกฤษวันนี้ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับ แบ็กนี่โหเดาใจยากมากอีแกนเซาเกตนี่ชอบแกงแฟนๆอยู่เรื่อยแบ็คขวาจะดำมาว่าน่าจะยึดคาร์วอลเกอร์ไว้คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นทางด้านของจอห์นสโตนจับคู่กับทารอนมิงส์เหมือนเดิมทางซ้ายนี่แหละตรงเนี้ยนี่มันชอบแกงกันเจมซื้อว่าน่าจะใช้ชุดเดิมคีรันทิปเปียนั่นเองลุคชอกับเบนชิเวลรอโอกาสต่อไปคู่มิดฟิลด์ยังเป็นคาลวินฟิลิปกับเดคแคนไรส์นะตัวรุกนี่แหละตรงนี้น่าสนใจมากราฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาท์แล้วก็ฟิลโฟเดนน่าจะเป็นตัวหลักเหมือนเดิมแล้วก็หน้าตัวเป้ากัปตันทีมแฮร์รี่เคนนั่นเองนะจ๊ะส่วนสกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กเนี่ยประตูเป็นเดวิดมาร์แชลแนวรับมีแจ็คเฮนรี่แกรนท์แฮนลี่และเลียมคูเปอร์วิงแบ็กสองฝั่งเป็นสตีเฟนโอดอนเนลกับกัปตันทีมอย่างแอนดรูโรเบอร์สันคู่มิดฟิลด์ใช้จอห์นแม็กกินสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็ขับเคลื่อนเกมโดยสจวตอาร์มสตรองนั่นเองนะและคู่กองหน้าลินดอนไดน่าจะจับคู่วันนี้เปลี่ยนทางด้านของเชียร์ดำลงมาน่าจะเป็นตัวจริงได้นะคู่นี้เนี่ยอังกฤษบังคับชนะสองประตูนะแฟนๆถึงจะโอเคได้หนึ่งประตูแฟนๆยังตัวชาครึ่งซีกซึ่งเจ๊ดำดูแล้วโอกาสที่อังกฤษจะชนะเนี่ยมีสูงมากสกอตแลนด์เนี่ยเล่นไปเล่นมาจะเข้าทางอังกฤษเพราะว่านักเตะแต่ละคนของสกอตเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกอังกฤษแต่ก็อยู่ลีกรองๆก็เยอะอยู่ในทีมลีกอ่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นแค่ไม่กี่คนนะอะไรเงี้ยพวกจอห์นแม็กกินพวกแม็กทอมอะไรพวกนี้เนาะเชียร์ดำพวกนี้สจวตอาร์มสตรองดูแล้วไม่รู้สิเจ๊ดำว่าอังกฤษดีกว่าชัดเจนวันนี้หนึ่งประตูยืนพื้นกับสามคะแนนลุ้นประตูที่สองซึ่งดูแล้วน่าจะมีแน่นอนนะอังกฤษ
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้ขอโปรแกรมมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์นะ
Okay.
OKJdum ลาไปแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีฮะ